ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดจาก ฮอนด้า กับ Honda Gold Wing ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เรียกได้ว่าคือสุดยอดของความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับสายทัวริงตัวจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่หรูหราโฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน รูปทรงของแฟริงถูกออกแบบให้ช่วยลดแรงต้านลม ช่วยให้การขับขี่ทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น มาดูที่ขุมพลังกันบ้าง Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวลและแม่นยำ รองรับทั้งขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกลอย่างยอดเยี่ยม การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีเยี่ยมแม้บรรทุกหนักหรือขึ้นทางชัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และระบบกันสะเทือนหลังแบบ Pro Arm ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลไม่สะเทือนแม้ผ่านถนนครุขระมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและหลังเพิ่มความมั่นใจในทุกการหยุด เทคโนโลยีภายในก็จัดเต็มด้วยหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมลำโพงรอบคันที่สามารถควบคุมผ่านหน้าจอหรือแฮนด์บาร์ได้อย่างง่ายดาย เบาะนั่งกว้างขวางพร้อมพนักพิงหลังทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร มาพร้อมระบบให้ความร้อนสำหรับเบาะและแฮนด์ ในส่วนของความปลอดภัย Honda Gold Wing ปี สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบช่วยทรงตัว เอช เอส ที ซี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ รวมถึงระบบถอยหลังช่วยจอด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านข้าง และกล่องหลังขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการเดินทางไกล สามารถใส่สัมภาระหรือหมวกกันน็อกได้สบายๆ ประตูเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เรียกได้ว่า Honda Gold Wing สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ชอบขับขี่เดินทางไกล สะดวกสบายปลอดภัยและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อบอกความเห็นของคุณเกี่ยวกับ Honda Gold Wing รุ่นใหม่คันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า